สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ วันนี้ก็มาพบกับร้านนรัญศักดิ์นะครับ ผมวันนี้ก็จะเป็นของวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่สี่นะครับ วันอาทิตย์ที่สี่เมษายนนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมเป็น mix นะครับ วันนี้ก็ทยอยเป็น mix นะครับ วันนี้ก็ power ก็มีเยอะนะครับ สนใจ power ตัวไหนทักเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านนะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ หรือนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว mix นะครับ เป็น เป็น mix ของ Soundcraft สิบสองนะครับ อ่าสิบสองเป็นของแท้นะครับสิบสองนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็ขายในราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สนใจทักเข้ามาได้ รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เอามาแลกตีเทิร์นได้อยู่คลองสามคลองหลวงนะครับ ผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาชมได้นะครับ เป็นของแท้นะครับ สภาพอยู่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของอยู่ในร้านอาหารนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ของไม่ได้ใช้งานอะไรเลยดูนะครับ ดูแม้กระทั่งสไลด์ดูได้เลยนะครับนี่ครับ ไม่มีข้อแคกไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีปกตินะครับที่ส่วนเป็นของแท้นะครับรับประกันนะครับ ของแท้นะครับ สนใจทักเข้ามาได้นะครับ ในราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาท รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับเก่าเก็บก็มาแลกตีเทิร์นได้นะครับฝากทุกท่านนะครับอ่าก็มาลองฟังน้ำเสียงดูนะครับ น้ำเสียงดูนะครับหวานๆนะครับ
นาคาเท้าพญาสีชมพู มีศาลตั้งอยู่ที่วัดวายโย แห่งนี้ ครั้งหนึ่ง เมื่อปีก่อนเก่า ลูกเคยพา ผู้บ่าวมาไหว้ถึงที่ มาขอพรมาขอบารมี แม่ยานาคินีคุ้ม ใจ เราคงอธิษฐานไม่ตรงกันแค่หนึ่งปีผ่านผู้บ่าวคนนั้นก็เปลี่ยนไป
เสียงชัดเจนนะครับ
ลูกจึงหวนคืนมามองเก่า มาเพื่อถอนคำเว้าที่เคยขอปู่ไว้ ผู้ใดเปลี่ยนคำให้มีอันเป็นไป มาเป็นคำใหม่ ว่าบ่เป็นหยัง กะสร้างพันทองน้อยา กะยา พันสาเดอ ปูเมื่อเขาก็อยากอยู่ ก็แยกกันคนละ เคยอธิษฐานยังเอาไว้ ลูกขอเปลี่ยนใจ เปลี่ยนคำทุกอย่าง หากยากกับปู่ ลูกตนอีนางก็ช่วยนำทางพาลูกไปพบคน ดี ย่านอาคินีพ่อปู่สีชมพูลูกมาจุดธูปอ้อนปู่ที่วัดวายโย วันนี้
อ่านะครับผมก็มีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับ เป็นเอฟเฟกต์ในตัวนะครับ มีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับ ก็ จะผสมเข้าไปนะครับ ก็จะมีอ่า mix หนึ่งตัวก็จะมีพวก ดี บี เอ็กซ์ นะครับ ก็จะเป็นหลาย ๆ แบรนด์อยู่ข้างในนะครับเอฟเฟกต์ก็จะเป็นของอ่า อ่านะครับ ก็จะมีเป็นของอ่า Lexicon นะครับเอฟเฟกต์เป็นของ Lexicon นะครับ ก็จะเป็นของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับในตัวนะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ จี อี นะครับอ่า สนใจนะครับ ก็ในผสมในตัวเดียวไม่ใช่ของ Soundcraft นะครับอ่าไม่ใช่เฉพาะของ Soundcraft ในตัวเดียวมีหลายตัวที่ผสมอยู่ในตัวนี้นะครับโอ้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ประมาณ แปดพันห้าร้อย นะครับสวยๆนะครับทักเข้ามาได้สนใจก็ส่งได้ทั่วไทยนะครับ มี สนใจทักเข้ามาได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีรับแลกที่เธอกันได้ทุกตัวนะครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดส่งได้ทั่วไทยนะครับฝากทุกท่านอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองสินค้าก็จะเป็นของวันที่สี่นะครับ เมษายนนะครับสองพันหกร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับฝากทุกท่านนะครับ ก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับแปดพันห้าร้อยนะครับเด้อสนใจตัวเข้ามาสอบถามได้นะครับก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ